ครับก็สวัสดีพี่ๆ member นะครับ แล้วก็พี่ๆในส่วนของ private class ทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอัปเดตแผนกันซะหน่อยนะครับ แล้วก็จะได้มามองภาพพฤติกรรมภาพรวมนะครับ ว่าตอนนี้มีอะไรที่น่าติดตามน่าดูกันอยู่บ้างนะครับอ่ะก่อนอื่นก็ วันนี้ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็อยู่กันในส่วนของ Trading Guide นะครับ อัปเดตแผนการเทรดวางแผนวางกลยุทธ์ช่วง ตลาด sideway กันสักหน่อยหนึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะ sideway นะครับสำหรับภาพสั้นๆนะครับ ส่วนใครที่สนใจรับชม แผนการเทรดต้นฉบับนะครับ ก็สามารถ add ไลน์แอดที่ท่านเห็นบนหน้าจอกันเข้ามาได้เลยนะครับนะก็สามารถแจ้งแอดมินในการเข้ากลุ่ม member นะครับกันได้นะครับอ่ะก็ ต้องบอกว่าช่วงนี้ตลาดค่อนข้าง sideway นะครับ แต่ว่าอยากมาเตือนให้ระวังกันสักนิดนึงนะครับ มันมีอะไรที่มันน่าสนใจน่า น่าติดใจอยู่นิดนึงนะครับ ในส่วนของการที่ การยืนเทรนด์การยืนแนวต้านสำคัญบริเวณ สองพันหกสิบ ถึง สองพันหกสิบห้า ยังดูแล้วค่อนข้างติดติด เทรนด์ไม่สามารถขึ้นมายืนได้ อันนี้ให้ระวัง เสียวๆอยู่ เสียวๆแบบนี้ นะครับ เสียวๆแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็ อย่า เพิ่งมั่นใจมากจนเกินไปแล้วกัน คือถามว่าแนวโน้มรวมมองขึ้นไหม ผมมองขึ้นนะครับ ผมก็ยังมองขึ้นอยู่ แต่ว่า อย่างที่บอกในหน้างานจริงกลยุทธ์หรือแผนในการเล่น เราก็ควรที่จะรู้ว่า มันแพงเกินไปไหม มันเหมาะจะเสี่ยงหรือไม่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ แหมห้าสิบห้าสิบกับสองทางนี้เหลือเกิน นะครับ เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่ง overtrade ตรงนี้มากจนเกินไปนะครับ ผมยังกังวลว่าจะมีการกลับลงมาที่แนวรับด้านล่างอยู่นะครับ อันนี้ฝากไว้แล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะ follow จริงๆ จะได้ไล่กันจริงๆ ได้ลุ้นขึ้นเอาเป้าบนกันจริงๆ จากวิเคราะห์หลักเนี่ยก็ต้องหลุด แนวต้านตรงนี้ขึ้นมาด้วย นะครับนะอ่ะผมขอไม่ลงลึกนะครับ เพราะว่าในวิเคราะห์หลักเราได้คุยตรงนี้กันไปแล้วนะครับ สิ่งที่อยากจะให้มองในกรอบนี้ครับ ระวังนิดนึงนะครับ ถามว่าควรทำอะไรควรวางแผนยังไง ต้องบอกว่าตอนนี้ ราคาดูดีครับ ดูดีขึ้นจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีการปรับบวกเข้ามาบ้าง แต่ก็ต้องบอกว่ายังให้น้ำหนักนะครับ ว่ามีโอกาสที่จะ sideway ได้ ยังให้น้ำหนักที่จะมีโอกาส sideway ได้ นี่จึงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่บอกว่าอย่าเพิ่งหนักนะ ให้มันหลุดขึ้นไปก่อนนะ ถ้ายังไม่หลุดอย่าเพิ่งชะล่าใจนะ อาจจะพักฐานลงมาก่อนได้ นะครับ เพราะฉะนั้นถามว่า คนเล่นยาว พอที่จะวางได้บ้างไหมพอจะวางได้บ้าง ถ้าถ้าได้เห็นนะครับ ผมเองก็มีออเดอร์ในส่วนของภาพยาวใช่ไหมในส่วนออเดอร์ยาวเราก็ยังคงมองกันไปเหมือนเดิม ในการคุม risk ต่อ reward ให้ดี มันถือว่าน่าสนใจสำหรับ risk ต่อ reward ในระยะยาว ในระยะสั้นคนเล่นสั้นๆ ควรมารอรับแถวนี้ดีกว่า ไม่ควรมามีออเดอร์แถวนี้นะครับ เพราะว่ามันมี gap มีระยะให้ลงมาเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นมารอรับข้างล่าง คิดว่าปลอดภัยกว่า ปลอดภัยกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่า เอ้ย จะ follow ได้ตรงไหนเล่นได้ตรงไหนต้องหลุดตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วค่อยไปเอาเป้าบนกันนะครับอ่ะฝากไว้ละกันนะ เพราะนั้นเล่นสั้นๆ รอรับลึกๆหน่อย รอรับลึกๆหน่อยกลางๆ ตรงนี้ผมดูไม่ค่อย ถามว่ามันเล่นได้ไหมมันเล่นได้ แต่ถ้าเกิดให้เทียบ risk ต่อ reward ผมมองว่าไม่ดีนะครับ มันไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวมารอแถวนี้ดีกว่านะครับ น่าจะปลอดภัยกว่าสำหรับใครที่ไม่มีของนะสำหรับใครที่ไม่มีของส่วนใครที่มีของหรือว่าตามแนวทางจากในกลุ่มอยู่ก็ตามนั้นเลยครับ รออัปเดตแล้วกันนะครับ ผมเองก็ก็ปล่อยตามนั้นแหละนะครับ ค่อยๆ รอจังหวะเล่นกันไปทีละจังหวะเนาะนะครับ ก็มาอัปเดตให้กันสำหรับพี่ๆ Member แล้วก็ในส่วนของ private class นะครับ พี่ๆ private class สนใจประเด็นตรงไหนสอบถามกันได้นะครับ จะได้พูดคุยกันอัปเดตกันไปเรื่อยๆเลยนะครับนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดต่อหาพี่ๆทุกท่านกันด้วยอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะก็มาฝากไว้สำหรับในส่วนของ Trading Guide แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ